จากกรณีเพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้าน โพสต์งบประมาณ ยี่สิบเก้า ล้าน หก ปียังก่อสร้างไม่เสร็จ อบจ.สตูลก่อสร้างศูนย์บริการนักท่องเที่ยวในเขตพื้นที่อำเภอควนโดน พิกัดริมถนนทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์หก ใกล้ตลาดนัดบุศล วงเงิน ยี่สิบเก้าล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท จัดซื้อจัดจ้างด้วยวิธีพิเศษ ทำสัญญากับห้างหุ้นส่วนจำกัดแห่งหนึ่งในจังหวัดสตูล กำหนดแล้วเสร็จ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ แต่โครงการยังมีความล่าช้าเป็นอย่างมาก จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็ยังดำเนินการไม่เสร็จ ด้านนางสุภลักษณ์สตอหลง เจ้าของร้านกาดาบอกว่ารู้สึกเสียดายวันเวลา เพราะนานแล้วการก่อสร้างยังไม่เสร็จ หากมีการนำงบนี้ไปสร้างที่อื่นก็น่าจะดีกว่า
ใช่เขาสร้างเสร็จเร็วๆจะได้ดึงลูกค้าเข้ามาไงใช่ไหมอย่างน้อยก็คือเออ เราก็ต้องถ้าถ้าเสร็จเสร็จปุ๊บร้านค้าก็จะเกิดขึ้นคนจะได้มีที่เช็คอินเช็คอะไรแบบประเภทนี้นะเดี๋ยวนี้ หวังว่าอย่างนั้นนะ ใช่ แต่ว่าถ้าคือถ้าหกปีแล้วไม่เสร็จก็เสียงบเปล่าๆอ่ะนะ
ในเรื่องนี้นายสำริดเลียงประสิทธิ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูลได้ชี้แจงว่า โครงการก่อสร้างศูนย์บริการนักท่องเที่ยว สัญญาจ้างเลขที่ สี่สิบเก้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ลงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สิ้นสุดสัญญาวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ผู้รับจ้างห้างหุ้นส่วนจำกัดแห่งหนึ่งในจังหวัดสตูล งบประมาณในการก่อสร้าง ยี่สิบเก้าล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท งบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล ได้แจ้งเร่งรัดงานก่อสร้างแล้วจำนวน ยี่สิบแปด ครั้ง ขณะนี้อยู่ระหว่างทำการก่อสร้าง ผลงานอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ทำงานตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่าปรับณวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นเงิน ห้าสิบเก้าล้านสี่แสนสี่หมื่นเจ็ดพันสิบ บาท คิดเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า วัน ขณะที่โครงการพัฒนาศูนย์บริการนักท่องเที่ยวจังหวัดสตูล สัญญาจ้างเลขที่ ยี่สิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ลงวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สิ้นสุดสัญญาวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผู้รับจ้างห้างหุ้นส่วนจำกัดแห่งหนึ่งในจังหวัดสตูล ด้วยงบประมาณ สิบสองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท งบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บันทึกข้อตกลงแนบท้ายสัญญาจ้างครั้งที่หนึ่ง วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แก้ไขเปลี่ยนแปลงสัญญาโดยไม่เพิ่มวงเงินค่าก่อสร้าง เนื่องจากมีการก่อสร้างโครงการประตูสู่อุทยานธรณีสตูล สตูลจีโอพาร์คเกตเวย์ ทำให้พื้นที่สำหรับก่อสร้างลานจอดรถลดลง ข้อตกลงแนบท้ายสัญญาจ้างครั้งที่สอง วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยไม่เพิ่มวงเงินค่าก่อสร้างเนื่องจากแนวเขตที่ดิน ด้านที่ติดอยู่กับทางหลวงแผ่นดินเลขที่ สี่ศูนย์หก ต้องเว้นระยะคูระบายน้ำสาธารณะ และระยะการถมดินมีผลกระทบกับความยาวของถนนทางเข้า ขณะนี้งานก่อสร้างได้ดำเนินการแล้วเสร็จ อยู่ระหว่างซ่อมแซม เพื่อคืนหลักประกันซ่อมคอนกรีตแล้ว แต่ยังไม่มีการตีเส้นจราจร ทางด้านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล ได้ชี้แจงเพิ่มเติมว่าทางอบจ.ยังมองว่า ผู้รับเหมายังมีศักยภาพในความรับผิดชอบ ด้วยการเสียค่าปรับ เห็นได้จากยังมีการรับเหมาก่อสร้างในวงเงินหลักพันล้านบาท พร้อมทั้งไม่ปฏิเสธความเกี่ยวพันเป็นพี่น้องกับนายก โดยยืนยันว่าเป็นไปตามระเบียบข้อบังคับ
เราเราไม่เกี่ยวอยู่แล้วเพราะว่าเราก็ไปตามระบบไปตามระเบียบอ่ะใช่ไหม
ถามว่า จะทิ้งงานไหมก็ยังยังยังไม่ยังไม่ทิ้งงาน นะครับแล้วก็ งานอื่นๆของผู้รับเหมารายนี้เนี่ยที่เขายังทำอยู่ก็ยังทำอยู่ตามปกติ เช่นในเรื่องของการก่อสร้างถนนเอ่ยสะพานเอ่ยอะไรเอ่ยเขาก็ยังทำปกติ นะครับ จนถึงวันนี้เนี่ย ตัวค่าปรับ นะครับเนื่องจากงานมัน ล่าช้ามานานนะครับ ค่าปรับถึงขนาดนี้เนี่ย ท่วมตัววงเงินงบประมาณละนะครับค่าปรับตอนนี้เป็นเงินห้าสิบเก้าล้านบาทเศษแล้ว นะครับซึ่ง ตามระเบียบเนี่ย ค่าปรับเนี่ย เราจะต้องสรุปเมื่องานเสร็จแล้ว ประมาณนั้น
ส่องใต้นิวส์รายงาน